สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้ไปงาน SKECHERS City RC Run ครั้งที่ 5 นะครับ วันนี้น้องๆมาเต็มเลยมา สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้ไปงาน SKECHERS City RC Run ครั้งที่ 5 นะครับ วันนี้น้องๆมาเต็มเลยมา โอเค วันนี้ผมให้น้องๆเป็นคนนำนะครับมาเก็บ RC กัน 30 กว่าจุด เริ่มจากจุดแรกก่อนเลยครับมา
RC แรกนะคะ โรงพยาบาลนามกษัตริย์ไทย
จุฬาลงกรณ์
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แถวนี้ตากสิน เออ หรือเปล่า ใช่โรงพยาบาลตากสินอยู่ตรงไหนก่อน
ตากสินใช่ไหม
แบบใช่
โอเค งั้นไปเลยนำเลยครับ เชิญมาเลย let's go
เดี๋ยวเรากำลังจะไป ที่ไหนนะ
สะพานตากสินโรงพยาบาลตากสิน
ไม่ใช่สะพานโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
RC แรกก็ล่มแล้วเนี่ย
ข้อแรกก็จะรอดไหมเนี่ย
เจอได้ยังไงเนี่ย คุณพระ ไม่รู้มาก่อนเลยนะ
เจอยังจุดแรก
ถึงแล้วค่ะ
คำตอบคือ
โรงพยาบาลตากสิน
ข้อ2
ข้อ2นะคะแอมค่ะแอม
แอม
สถานีสุดท้ายสายสีทองค่ะ
สายสถานีคลองสาน
นะคะคลองสาน
หันไปให้ดู
โอ้โห ข้างหลังเรานี่เอง
ค่ะ
RC ที่3
ใคร
คาเฟ่สีเขียวมะกอก
ชื่ออะไรคะ
โมเดิร์นโฮมคาเฟ่ปะคะ
อะไรนะคะ
เนี่ยเราไม่แต่เหมือนว่าเอวเคยผ่าน
สตาร์บัคเหรอ
ไม่ใช่โมเดิร์นโฮมคาเฟ่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไปดูก่อน
ใช่ไหม
ใช่
ใครรู้นำไปเลย
ไป
ไป
เอวจะพาไปหาเจ้าแรกประจำอะค่ะซึ่งมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ท่าดินแดงท่าดินแดง
ท่าดินแดง
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ก็ไปกันเลย
ไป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 
หาดท่าดินแดง
มีคนใบ้คำตอบให้เราเมื่อกี้นี้ เขาบอกว่าอะไรนะ
ซอย14
ซอย14ที่ที่เราจะไปคืออะไรนะ
เทพเจ้าแห่งความยุติธรรม
นั่นก็คือ
เปาบุญจิ้น
เขาบอกอยู่แบบแมวว่าศาลกวนอู
เทพเจ้ากวนอู
อยู่ตรงไหนครับ
ซอย14ค่ะ
ใครรู้แล้วไปเลยไป
แต่ซอย14แล้วนะเขาบอกว่า
ขอบคุณครับ
ส่วนนิดหน่อยเนื่องจากเราไม่ชำนาญทางค่ะแต่ตอนนี้เราก็เลยสลับกันนิดนึง
แต่ระหว่างทางเราก็มี GPS คอยบอกเรา
ซึ่ง GPS บอกไม่ตรงกันด้วยประเด็น
ก็คืออาม่าคนหนึ่งบอกอย่างนี้
อากงบอกอย่างนี้
ใช่ก็เลยไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวา
อาจจะไปค่ะทางนี้
ถึงไหม
ฟันธงแล้ว
นำเลยนำไปเลย
ไปนั่นไงศาลเจ้าพ่อกวนอู
สวนที่ไม่ได้อยู่บนพื้นดินค่ะ
อยู่ที่ไหน
สวนนางฟ้า
เอ้ย
สวนนางฟ้าเหรอสวนนางฟ้า
สวนนางฟ้า
อยู่ไหนอยู่ไหน
สวนลอยฟ้า
สะพานพระปกเกล้า
ใช่
ลอยฟ้าสะพานพระปกเกล้าสะพานพระปกเกล้าเหรอ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
สะพานพุทธน่ะ
เดี๋ยวนะ
สวนลอยฟ้า
เมื่อกี้มันเห็นอยู่
เจ้าพระยาเจ้าพระยานี่ค่ะสวนลอยฟ้า
เออใช่เจ้าพระยาสกายปาร์ค
อ๋อนี่ไง
โอเค
โอเค
พร้อมหรือยังเดี๋ยวใบเตยนำใช่ไหม
ได้
ไป
นำนะ
สะพานเจ้าพระยา2 กิโล
ไม่ถึงกิโลนะ
วิ่งมากี่โลแล้วครับ
3 โลค่ะ
เป็นไงบ้าง
รู้สึกสบายมากชิลมากไม่เหนื่อยเลย
โอเคสดชื่นอยู่
สดชื่น
อยู่ที่สวนลอยฟ้าค่ะใช่แล้วทุกคนไม่เหนื่อยเลย
เหนื่อยกันบ้างไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลยถัดมา RC ข้อที่ 7 นะคะ ร้านกาแฟสีเขียวสัญลักษณ์ไซเรน
สีเขียวสตาร์บัคป่ะ
สัญลักษณ์ไซเรน
สตาร์บัคนี่
สตาร์บัคใช่ไหมอเมซอน
สตาร์บัคสตาร์บัคสตาร์บัคเขียวไซเรน
สีเขียวไซเรนสตาร์บัคใช่ไหม
หาเลยครับสตาร์บัคอยู่ไหนครับ
ข้อต่อไปนะคะเป็นคลองเวนิสกรุงเทพนะคะ
ที่ไหน
พายเรือได้สองพายเรือได้นะคะคลองเวนิสกรุงเทพคลองเวนิสกรุงเทพที่ไหนคลองอ่าง คลองอ่างใช่คลองอ่างเคยไปไหมคะ
พายเรือได้ด้วยเหรอพายเรือได้
น้ำน้ำน้ำ
เขาให้พายเรือใช่ไหมองอ่าง
ไปค่ะ
เจ้าแล้วมาเจอจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกลึกคนเจ้า
โอ้โหสดชื่นดีมากแรงยังเหลือเยอะเนี่ย
สดชื่น
ถึงแล้วค่ะอีก200 เมตร
200 เมตร
ประมาณ
200 เมตรเหรอ
ข้อถัดไป สถานีใต้ดินหลายยอด
หลายยอด
หลายยอดมันต้อง
กี่ยอดอะหลายยอดกี่ยอดสามยอดสามยอด
สามยอด
สามหรือว่าสี่อ่ะ
สี่ไม่เคยได้ยินนะ
ไปทางไหนสถานีอะไรอ่ะสถานีรถไฟ
สามยอด
ยอด
หลายยอด
ไปทางไหน
มันน่าจะอยู่แถวๆนี้ไหมน่าจะอยู่ไม่ไกล
ทีถึง
มา
2 นาที
2 นาทีถึงตกลงเราจะไปไหนกันนะครับ
สี่ยอด
สี่ยอด
สี่ยอดกุมารเลยจ้ะ
สี่ยอดกุมารมาจ้ะ
ใหญ่
ข้อต่อไปนะคะสัตว์ใหญ่ในคุกเก่า
สัตว์ใหญ่อะไรนะ
สัตว์ใหญ่ในคุกเก่า
แรด
ไม่ได้
ตามาดูเป็นของ
ช้างไหม
สัตว์ใหญ่ในคุกเก่า
ช้างไหม
ต้องอยู่ในสวนลมแน่เลย
เฮ้ยมันอยู่ในสวนลมแน่เลยสวนลมอยู่ข้างๆนี่แหละ
สวนลมมณีนาฏ
เออช้างใช่ไหม
แรด
แรดมี
มันเป็นสัตว์จริงๆหรือว่าเป็นรูปปั้น มันไม่น่าจะมีสัตว์จริงๆข้อต่อไป
ข้อต่อไปเขียนว่าอะไร
หอยที่
ใช้ในการแต่ง
หอยที่ใช้ในงานแต่งงานตั้งอยู่กลางสวน
ตั้งอยู่กลางสวนด้วย
ใช่สวนเดียวกันหรือเปล่า
น่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะ
น่าจะอยู่ด้วยกันสวนเดียวกันเหรอนั่นมีคำใบ้มาแล้วเป็นน้ำพุ
น้ำพุ
ใช่อยู่ในสวนเดียวกัน
เราเข้าไปหาในสวนลมก่อนแล้วกันนะ
และที่สวนมันมีรูปปั้น
พี่เนยทำไมในแมปมันบอกให้เราเดินถอยหลังอะ
นี้ข้อไหนแล้วเนี่ยข้อ11ค่ะสัตว์ใหญ่ในคุกเก่า
คุกเก่า
คือเจ้าช้าง
ตรงนี้เป็นพื้นที่คุกเก่า
พื้นที่คุกเก่า
ข้อ13แอมค่ะผัดเส้นจันทร์เจ้าดังมากๆผัดไทยประตูผัดไทยประตูผี ดังที่เดียว
ก็รู้
กินเลยได้ไหมอ่ะ
ดังมากเนาะ
กินเลยได้ไหม
กินเลยได้ไหมตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราจะไปจุดที่ 13 แต่ว่าก่อนอื่นเลยค่ะทุกคน เราอ่ะมี mission ที่เราจะต้องทำก็คือ
เราต้องไปเสาชิงช้าตอน9 โมง
เราจะต้องซื้อของกินประจำถิ่น
ใช่
เราต้องซื้อของกินไปก่อน
ด้วย
ใช่ แล้วเราก็ต้องไปเสาชิงช้า
และตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
นี่เราต้องทำเวลากันนะเนี่ย
เราเริ่มหิวแล้วว่าเรารีบไปกันเถอะ แล้วเราแวะซื้อแถวนี้เลย
อยากกินน้ำเต้าหู้อ่ะป่ะ
วิ่ง
เราเริ่มหิวแล้วว่า
วิ่ง วิ่ง
อีก 650
วิ่ง
วิ่งเร็ว
เมตรไปกัน สถานีต่อไปนะคะ ขายน้ำเต้าหู้ ชื่อเหมือนการเล่นพนัน
ไฮโล
ใช่ ร้านเต้าหู้ปูปลา
ร้านน้ำเต้าหู้ปูปลา
ใช่ใช่ไหมปูหอยปูปลา
ใช่ใช่ไหมใช่ปูปลา ใช่ใช่
น้ำเต้าปูปลา
น้ำ
น้ำเต้าปูปลากุ้งหอย
เต้า ถูกร้านน้ำเต้า
น้ำเต้าปูปลา
search ดูก่อนนะ
search ก่อน
น้ำเต้าปูปลา
search ก่อน
แสดงว่าร้านนี้ต้องเป็นร้านดังแน่เลยอ่ะ
ใช่
ขายแสดงว่าร้านนี้ต้องเปิดตอนเช้าแล้ว
อ่ะ ถนนมหาชัย ใช่ไหมมหาโชคมหาอะไรนะ
1 นาทีเอง ใกล้ๆนี่
ไปทางไหนวะ
น้ำเต้าหู้ปู
ถนนมหาชัยเหรอ
หมุนตัวนี่มาหนมหาชัยอยู่นี่
เอ๊ะ
ทางไหน
เนี่ยถนนมหาชัยเบลเลอร์เลยเนี่ย
ถนนไม่ต้องไปทางนู้นปะ
ต้องไปทางนู้น
ทางไหนอ๋อหมุนหมุนหมุน
ใช่น้ำเต้าหู้ปูป่า
ทางนู้นปะทางนี้ทางไหน
อ๋อทางนู้น
Iron Castle ค่ะ Iron Castle
โลหะปราสาทปะ
เราไม่รู้จัก Iron Man ปะ
โลหะปราสาท
Iron Castle
เฮ้ย
โลหะโลหะ
โลหะโลหะปราสาทโลหะปราสาท
โลหะ โลหะปราสาท ก็นี่ไง
ไหน
อันนี้
หัวมุม
โอ้ตรงไปทางนู้น ตรงไปทางนู้น ตรงไปตรงไป
มีคนช่วยใบแล้วเนี่ยไปตรงไป ยังถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
ตรงไหน
นั่นไง
โอเค
Over there
คืออะไรนะเฉลยคือ
โลหะปรา
โลหะปราสาท
สาท
โอเคมา
แล้วนะคะข้อต่อไปเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์หมายเลข1
5 พันใหม่
นู่นนู่นนู่นเอากันดีไงรัตนโกสินทร์ใช่
ศูนย์การเรียนรู้นะ อ่ะ
ไหน
นี่ใกล้ๆ
นี่ไง
โอเค
ถ่ายเลย
เราเหลืออีกกี่นาทีเ
เรา
15
ราต้องไป
เหลือ15 นาที
นาทีค่ะ
15 นาทีเหลือแหล่ไปเลย
ไป
ไป
ถึงแล้วค่ะ
คืออะไรเฉลย
นิทรรศการ
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์
โอเค
สถานีที่17 M ใหญ่หน้าโรงเรียนหญิงล้วน
เอ็มใหญ่
โรงเรียนหญิงล้วน
อะไรอะ สตรี
ก็ต้องเป็นโรงเรียนสตรี
โรงเรียนสตรีวิทยา
และ M คือและ M
แมคโดนัล
แมคโดนัลด์
ด์
แล้วมันอยู่ที่
ตรงนั้น
โรงเรียน ตรงไหน
ตรงนั้นไป
ไปเลย
มีสาขาที่นิมมาน
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เชียงใหม่ด้วย อะไรอ่ะ
มอนมอนนมสดเต่า
อะไรนมนมสดนมนมนมอ๋อ
บนนมสด
เออ
ทางนู้นทางนู้น
ทางไหน
ไปกันค่ะ
ต่อไปเรากลับไปที่สาม
เราเหลือเวลาอีก 8 นาที
ไปเถอะ
8 นาที
ก็ประมาณ1 กิโล
น่าจะต้องกลับไปเขาชิงช้าแล้วค่ะ
ชิงช้าค่ะ
และพวกของเรา ลุย
Let's go
นะคะเราก็ได้ของที่จะไปนำเสนอแล้วค่ะนั่นก็คือเมี่ยงคำโบราณ
เมี่ยงคำโบราณ
เหนื่อยมากๆค่ะ แต่ว่าพวกเราก็ได้ทำ mission นี้ได้อย่างแบบสำเร็จมากๆเลยนะคะ
นี่
ใช่
แล้วก็
ตอนนี้เสร็จแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พวกเราก็จะต้องกลับไปที่ไอคอนสยาม
เขาเรียกขนมอิ่วกล้วยครับซื้อมาจากตรงหน้าศาลเจ้าพ่อเสือครับ
หน้าสวนกุหลาบมะพร้าวเจ้าเก่าดั้งเดิมเจ้านี้ก็อร่อยขึ้นชื่อ
สนุกครับสนุกครับสนุกมากเลยครับ
ก็เหนื่อยนะคะในตอนที่เราวิ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ชิลๆแหละสบาย
เรารู้สึกสนุกมากเพราะมันจะมีด่านให้เราต้องเก็บตาม RC อ่ะมันมากๆ
ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะ เรารู้แหล่งของกินอร่อย
ใช่
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็สถานที่สำคัญ
อ่ะ ใช่บางทีเราไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่ว่าโจทย์อ่ะมันก็ค่อนข้างยากนะ เหมือนแบบเขาถามเราเหมือนแบบเขาให้คำใบ้มา แล้วเราก็ต้องแบบบอกให้ได้ว่าเออใบ้เนี้ยมันคือสถานที่อะไร
ถ้าไม่มี Google Map ก็คือหลงมีแล้วก็หลงเหมือนกัน
มีแล้วก็หลงอยู่ดี
ใช่แต่ว่าก็จะมีแบบคุณป้าคุณตาคุณยาย
ใช่เขาบอกทางตลอด
ครั้งหน้าจะมี SKECHERS RC City Run นะคะ ครั้งที่ 6 ถ้าใครสนใจมาร่วมกันได้นะคะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ใช่แล้วต้องมาให้ได้นะคะ มาเจอกันค่ะ